โอ้ ให้เรา แหวกว่ายในสายน้ำพระองค์พระสิริ เป็นเหมือน น้ำที่ไหลลงมา จากบัลลังก์พระที่นั่ง ในสวรรค์ สายน้ำที่ไหลลงมาจากบัลลังก์ ไหลลงมา ไหลลงมาอยู่ท่ามกลางเรา โอ้ พระสิริของพระเจ้า โอ้ โอ้ พระสิริของพระเจ้าไหลลงมาจากบัลลังก์ของพระองค์ ไหลลงมาสู่แผ่นดินโลกนี้ สู่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่หิวกระหาย ไหลลงมาที่น้ำระดับตะตุ่มระดับหัวเข่า ระดับเอว ระดับอก นะจนไม่สามารถยืนอยู่ได้ และเรานั้นแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำนั้น ให้เราแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำแห่งเสรีภาพ สายน้ำที่นำความชุ่มชื่นมา นำสันติสุขนำความรักนำพระพรมากมายจากสวรรค์ลงมาสู่เราทั้งหลาย ที่เราดำผุดดำว่ายและดื่มกิน และเมื่อน้ำของพระเจ้าไหลผ่านไปที่ใด ดินแดนที่แห้งแล้งนั้นก็กลับมีชีวิต บรรดาต้นไม้ที่ริมธารน้ำนั้นก็ออกผล ผลก็เป็นอาหารและใบก็เป็นยา โอ้พระเจ้า ในเช้าวันนี้เราขออยู่ในพระสิริของพระเจ้า เราดำผุดดำว่าย ยังมีความสุข มีเสรีภาพและรับการชำระ ให้สะอาด ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ หัวใจที่ กระหายนั้นรับการเติมให้เต็ม โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จิตใจที่ฟกช้ำ ก็รับการรักษาให้หาย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระสิริของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระสิริของพระเจ้านั้นมาสัมผัสเยี่ยมเยียน พี่น้องให้เรารับด้วยความเชื่อผู้ที่ป่วยไข้นั้นจะรับการรักษา ไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นโรคใดๆก็ตาม จะรับการรักษาให้หายสุขภาพของท่านจะแข็งแรง โดยพระเจ้า โดยพระองค์ โดยพระองค์ ฮาเลลูยา เอเมนขอพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ ผู้ที่ป่วยไข้รับการรักษาให้หายในนามพระเยซูเอเมน ในนามพระเยซูเอเมน ในพระนามพระเยซูเอเมนในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูฮาเลลูยา เอ โอ้ ฮาเลลูยา เมื่อเปาโลไปประกาศข่าวประเสริฐ และถูกกลั่นแกล้งถูกจับขังในคุกเพื่อไม่มีอิสระและเสรีภาพ ในการที่จะรับใช้พระเจ้า แต่กำแพงคุกและลูกกรงเหล็กนั้นไม่สามารถกั้นขวางเขากับพระสิริของพระเจ้า เปาโลประกาศกับคนในคุกและพาคนเหล่านั้นนมัสการพระองค์ และเมื่อพระสิริของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ในสถานที่แห่งนั้น แผ่นดินก็สั่นไหวคุกก็ไม่สามารถขังเขาได้กำแพงคุกนั้นก็พังทลายลง ฮาเลลูยา กำแพงคุกนั้นก็พังทลายลง อุปสรรคปัญหาที่ขวางเขาอยู่ก็ถูกทำลายลงโดยฤทธิ์อำนาจและพระสิริของพระเจ้า ฮาเลลูยา ในเช้าวันนี้ ไม่ว่าท่านจะมี พันธนาการในหัวใจ มีความทุกข์มีความกังวลในเรื่องใดๆ พระเจ้าจะเขย่าพระองค์จะทรงทำอัศจรรย์ ให้สิ่งนั้นหลุดออกไปจากหัวใจของท่าน จงไว้วางใจในพระเจ้าและอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น จะถูกเคลื่อนออกไปจะถูกเคลื่อนออกไปจงวางใจในพระองค์จงวางใจในพระองค์ฮาเลลูยาเย้ โอ้ สรรเสริญ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ กำแพงจะถูกทำลายลง พันธนาการเครื่องจองจำจะถูกสะบั้นออก พระองค์จะปลดปล่อยเรามีเสรีภาพ ไม่มีอำนาจใด ที่จะกุมขังท่านไว้ได้ ถ้าท่านไม่ยอม ถ้าเราไม่ยอมพระเจ้าจะทรงช่วยเรา จงให้หัวใจของท่านเข้มแข็งและกล้าหาญ จงต่อสู้กับมารซาตานศัตรูและมันจะหนีท่านไป จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พระเจ้าจะทรงช่วยเราและเมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราเขาจะต่อสู้เราได้เมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายท่านใครจะต่อสู้ท่านได้ใครจะต่อสู้ท่านได้ โอ้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า